กิ้งหมดกำลังใจไหมกิ้งหมดกำลังใจเลยใช่ไหมคะ
หมดกำลังใจ
ขอเสียงอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ เอ้ยเสียงดังมากเลยแสดงว่ายังมีแรงกันอยู่
สุดท้ายเนาะ เพลงสุดท้ายละ
เดี๋ยวรอแป๊บสักครู่หนึ่งนะคะ
1 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงแล้ว สองเพลงสองเพลง สองเพลงสุดท้าย
อีกสองเพลงสุดท้ายนะคะ มีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ
เอาเพลงอะไรพี่อยากฟังเพลงอะไร อยากฟังเพลงอะไรบอกเนาะหลานเลย เราต้องหวาดระวังนะ <laughs> มีแต่ไฟไฟ นึกไม่ออก
อ๋อเราปรึกษาเพื่อความมันนะคะกับให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ร้องเพลงอะไรรู้จะร้องเพลงอะไรปรึกษาอยู่ เดี๋ยวต้องสุดท้าย
อ๋อปรึกษากันอยู่ น้องน้องแซว
ของสูงของสูงเลยของสูงไหม ของสูง นึกออกเล่นเพลงอะไร เอาเร็วของสูงมาเลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะสองเพลงสุดท้ายรับรองว่าต้องมันสุดๆไปเลย แล้วก็มีเพลงที่ทุกคนอาจจะไม่คาดคิดด้วยเกิดขึ้นอีกนะคะ
เราก็ไม่คาดคิดกันเนี่ย ว่าเพลงอะไรนะ <laughs> ให้กำลังใจกัน
งั้นเริ่มเลยนะคะ ค่ะ
ปรึกษาเรียบร้อยแล้ว เตรียมพบเพลงที่แบบ
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตา รอ อกความหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อกลัวจะรอเกอเป็นสายมัว น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม เฮ้ยเฮ้ย แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตา รออกความหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อกลัวจะรอเกิดเป็นสายมัว น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ค่ะจบแล้วนะคะกับเพลงจะขอก็รีบขอนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นเพลงส่งท้ายจากพวกเรานะคะเชื่อว่าทุกคนอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าพวกเราจะร้องในวันนี้นะคะ
จากวง
เพลงอะไรคะน้องกิ้ง
ที่รัก
มั่นใจไม่รักค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วฟังกันเลยค่ะ
จากวงที่รักแต่มั่นใจและไม่รัก
มั่นใจตั้งใจจะไม่รั ว่าฉันไม่รู้จักว่าความรักดีอย่างไร พอพบกันจิตใจก็พลันเปลี่ยนไป และบายเขาเสียยกใหญ่เมื่อยามได้สบตา หักใจไม่ยอมคิดผูกพันแล้วไงหรือนั่นพอพบกันก็ลืมเหมือนว่า เลือดในกายฉีดแรงทั่วไปทั้งหน้าดังไฟเผาในวิญญาณรุ่มร้อนทั่วกายามิคลาย หลับตาก็คอยแต่ไฟฝันรำพารำพันถึงตัวเขานั้นมันหมาย ดูหรือใจ หากใจเพียงใดไม่ไหว ช่างคิดถึงเขาง่ายได้ไม่แน่ง่ายสักวัน นี่คงรักเขาเสียแล้วสิเรา น้ำใจนะเจ้าใจของเราง่ายจริงหรือนั่น เจอตัวเขาที่ไรออกใจไว้วันเฝ้าคอยเขามารำพันคำรักมันกับฉันสักคำ
ชอบไหมคะเพลงสบายสบายหูเพลงลูกกรุงชอบกันไหมคะ
หลับตาก็คอยแต่ไฟฝันรำพารำพันถึงตัวเขานั้นมันหมาย ดูหรือใจ หากใจเพียงใดไม่ไหว ฉันคิดถึงเขาง่ายได้ไม่แน่นายสักวัน นี่คงรักเขาเสียแล้วสิเรา น้ำใจนะเจ้าใจของเราง่ายจริงหรือนั่น เจอตัวเขาที่ไรออกใจไว้วันเฝ้าคอยเข้ามารำพันคำรักมันกับฉันสักคำ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะกับการแสดงของพวกเรานะ วง
วง
ที่รักค่ะ
ที่รักที่รัก
ค่ะลำดับแรกเนาะเราต้องขอขอบคุณเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาแห่งนี้ด้วยนะคะ ที่จัดกิจกรรมอะไรคะน้องกิ้ง
Young Music ให้เราได้โชว์แสดงความสามารถของเราค่ะ
ยัวยัวยัว
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเลยเนาะกับกิจกรรม Young Music Award นะคะ ค่ะก็
ยังรียุทธ์ยัง
ขอบคุณพี่ๆทีมงานด้วยนะคะ ที่จัดเวทีให้พวกเราได้มาแสดงในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์สงวนด้วยนะคะ ที่คอยติวขัดเกลาให้พวกเราได้มาขึ้นในวันนี้เนาะถึงแม้เวลาจะน้อยแต่พวกเราก็ทำเต็มที่ที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย FC ของพวกเรานะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราในวันนี้เนาะ
ค่ะ ใช่
เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจเล็กๆ แต่ว่าเราภูมิใจมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาเชียร์เราได้ในวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 5
5 กันยานี้นะคะ กับรอบชิงนะคะ เราจะมาจับฉลาก เอ้ยไม่ใช่รอบชิง รอบคัดเลือก เราจะรีบเข้ารอบชิงก่อนเลย เราจองไว้แล้วหนึ่งตำแหน่งหนึ่งเก้าอี้ต้องเป็นของเรา ค่ะก็อย่าลืมมาเชียร์เราด้วยนะคะ วันที่5นี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับวงที่รักค่ะ ที่รักจ๋า ที่รักจ๋า ขอบคุณค่ะ